เอาละตอนนี้ผมมาถึงแล้วฮะ ตรงนี้มันคืออะไร อุ๊ยเชิด ตกไปเจ็บมากเลยฮะ เอาขึ้นไม่ได้ด้วย คุณผู้ชมครับ ตอนนี้ผมติดอยู่ที่ซอกภูเขา ที่ไม่มีทางขึ้นแล้ว กูจะไปยังไงวะเนี่ย กราบสวัสดีกับคุณผู้ชมท่านเลยนะฮะยินดีต้อนรับกลับมาอีกครั้งกับ The Wild Eight ใน part ที่ ห้า แล้วนะครับ ต้องขออภัยด้วยใน part ที่แล้วเนี่ย ไม่ได้เล่นนานไปหน่อยแล้วก็ก็เลยสับสนนะฮะว่า เอ๊ะ เราอยู่ อี พี ไหนกันแน่ครับ ผมก็เลยทำ อี พี สาม ซ้ำแม่งเลยไปเลย สอง อันนะฮะ ก็เป็น อี พี ห้า แล้วนะครับ อย่าเข้าใจผิดนะฮะ ก็จริงๆก็เกมนี้เนี่ยที่ไม่ค่อยว่างเล่นเพราะว่าจริงๆแล้วก็ช่วงนี้ก็เหนื่อยครับทำงานเยอะแยะไปหมดเลยนะฮะ แล้วก็พอกลับมาตรงๆเลยว่าง่วงฮะ ก็เลยหาเกมที่แม่งเล่นไวๆเล่นนะ เกมนี้แม่งใช้เวลานานไปหน่อยนะฮะ ก็เลย ดองเกมนี้ไปสักพักนะ ต้องบอกก่อนเลยนะครับคุณผู้ชมฮะ เกมนี้อาจจะออกช้านิดนึงนะฮะ นิดนึงจริงๆนะฮะ เพราะว่าเอาพูดตรงๆเลยเกมนี้เนี่ยจริงๆแล้วหลังๆเนี่ยมันไม่มีอะไรมากครับ เพราะนอกจากฟาร์มฟาร์มฟาร์มแล้วก็ฟาร์มแล้วก็ ค้นหาเบาะแสที่หายไปฮะ แต่ตอนนี้เนี่ยกดอะไรเปิด map อ้อเจอแล้วฮะ ตอนนี้ภารกิจของเรานั้นคือการ เก็บเลเวลครับ เกมนี้เนี่ยถ้าไม่เก็บเลเวลนี่อยู่ไม่ได้จริงๆนะฮะ แต่อยู่ตรงนี้ผมหนวกหูมากเลย ผมหาที่อยู่ตรงอื่นก่อนดีกว่า ข้าจะไปตรงไหนดี วันนั้นได้อ่านคอมเมนต์คุณผู้ชมครับ คุณผู้ชมเขาบอกว่าไอ้บ้าน military เนี่ยสีเขียวด้านบนนะฮะ ถ้าไปดีๆแล้วล่ะก็ มันมีสิ่งของเหลืออยู่เยอะมากเลยฮะ เราไปสำรวจกันอีกรอบหนึ่งดีกว่า เอาละ ระยะทางไม่ไกลมากเท่าไหร่ มีหมูป่า มีกระต่าย เออเราจะล่าอะไรกลับไปกินดีนะ แต่ตอนนี้ดูจากสภาพผมแล้วนะฮะ เอ่อ ทั้งเนื้อทั้งตัวไม่เหลืออะไรเลยเนี่ย ขวานเกิดก็ไม่มี มีแต่หอกกากๆอยู่อันหนึ่ง อย่าได้กลัวไปฮะ นี่ครับเรามาถึงแล้ว เขาบอกว่ามันมีของอยู่เยอะมาก จริงหรือ เอาละครับเราเข้ามาแล้วฮะ อ่า เปลี่ยนมุมไงวะ อ่า นี่ฮะ ซึ่งตัวนี้มันก็เข้าไม่ได้ ตรงนี้มันก็ตันเข้าไม่ได้ เฮ้ย เมื่อกี้เราชี้เหมือนขึ้นอะอ่ะ มอเตอร์ไซค์ helmet เขาบอกว่าเราสามารถใส่ได้ด้วยครับคุณผู้ชมฮะ ใส่วับ เฮ้ย ปลอดภัยใส่หมวกสุดๆ โอ้นี่ไง นี่ครับที่คุณผู้ชมเขาบอกฮะ ต้องขอขอบคุณมากเลยนะฮะที่ บอกกล่าวกัน จริงๆเนี่ยไม่ต้องน้อยใจนะสำหรับใครที่แบบคอมเมนต์มาแล้วผมไม่อ่าน ผมอ่าน ทุกคอมเมนต์เลย แต่แค่ไม่มีเวลาตอบแค่นั้นเอง เออ ข้ออ้างแป๊บ เอาละตอนนี้ เริ่มกลางค่ำกลางคืนและเริ่มหนาวแล้ว ผมว่าผมควรจะต้องก่อกองไฟอยู่แถวนี้ก่อนครับ ก่อข้างหน้าบ้านเนี่ยแหละ เฮ้ยมีหมวกไหมพรมด้วยครับคุณผู้ชมฮะว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจมาก เขาบอกว่าถ้าใส่มันเนี่ย เอ่อ เราเราจะ happy กับอากาศ <laughs> ใช่อย่าไปถือสานะบางทีผมก็แปลเล่นๆนะฮะอ่ะเรามากินอาหารกันดีกว่ากดอะไรกินวะเนี่ย F โอเค ต้องขออภัยด้วยผมไม่ได้เล่นเกมนี้นานมากจนผมลืมไปแล้วอะ เออ เอาละเดี๋ยว เราหลบอยู่ในบ้านนี้ก่อนฮะ รอจนกว่าจะเช้าพอเช้าปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวเราจะออกไปกัน ตรงนี้มีของอีกไหม ไอ้รูปนี่มันน่ากลัวยิ่งนะ บอกตอนนี้มันมืดมากแล้วมันก็เย็นด้วยฉะนั้นเราต้องอยู่ใกล้กองไฟเข้าไว้ เฮ้ยเสียงหมาไม่ต้องกลัว ข้ามีหอกแกทำอะไรข้าไม่ได้หรอก เออตอนนี้ผมคราฟอะไรได้บ้างเนี่ย ป้ายเฟอร์เนนเพื่อทำเหล็ก ตอนนี้เราอยู่ไกลฐานทัพเรามากเลยฮะ ไหนดูสิ มันก็ยังคงให้ผมสำรวจอ่าเจ้าพวกนี้อยู่ครับโหจริงๆที่นี่มัน คุณผู้ชมฮะดูสังเกตครับแมปเกมนี้มันกว้างมากฮะ ผมไม่รู้ว่าชาตินี้ผมจะเล่นเกมนี้จบไหมนะแต่บอกเลยว่าเกมนี้ อาจจะเล่นสักสามปีจบนะฮะ จริงๆเกมนี้เนี่ยเหมาะกับการเล่นประมาณ สี่ห้า คนครับ แปดคนขึ้นไปนั่นแหละ เออ แต่ผมมาเล่นคนเดียวมันก็เลยเหงานิดนึงเออไม่ไม่ไม่เหงานิดนึงไอหมูป่า แกจะหนีข้าไปไหนล่ะฮะเอาแทงต้นไม้เฉย นี่แน่ เอาละตอนนี้ของเต็มแล้วฮะ กลับแป๊บ ข้ารู้สึกหนาวมากเลย อุ้ยได้แฟตมาด้วยครับสำหรับใครที่ชอบนะฮะชอบกินนะฮะคุณก็จะมีแฟตในตัวเหมือนหมูป่านะฮะ อยู่ๆก็ไปว่าคนอื่นเขานิสัยไม่ดีเลย ทำไมข้าจุดไฟไม่ติด ธรรมชาติลงโทษผมไปว่าเขาแน่ๆเลย ต้องขอโทษด้วยนะครับผมไม่ได้ตั้งใจฮะแค่อยากเตือนว่า เวลาเราจะเลือกกินอะไรอย่างเนี้ยนะฮะอย่างบุฟเฟ่บุฟเฟ่เนี่ยเนื้อยงเนื้อย่างชาบงชาบูอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเผาๆบ้างนะครับ ระวังจะมีแฟตในตัวเยอะนะฮะ เอาละใกล้จะตอนเช้าแล้วเดี๋ยวปรับมุมกล้องกลับทางเดิมก่อนเดี๋ยวเดินแล้วหลงทิศนะฮะ เนี่ยสายไฟข้างบนเนี่ยมันน่าสำรวจยิ่งนัก วันนี้เดี๋ยวผมว่าผมอาจจะต้องเดินทางเพื่อไปสำรวจสายไฟด้านบนแล้วตอนนี้ใกล้เช้าแล้ววิ่งสู้ฟัดกลับบ้านแป๊บอ้าว ติดหินซะอย่างนั้น เอาละตอนนี้ผมกลับมาที่บ้านพักเป็นที่เรียบร้อย เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับว่า เอ่อ ไม่มีเลเวลอะไรให้ค่าอัพเลยนะ แล้วผมจะไปผ่านเกมนี้ได้อย่างไรวะเนี่ยฮะ ข้างล่างเราก็สำรวจไปแล้วใช่ไหมฮะ เหลือด้านบนธนูอ่ะผมคิดว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่จำเป็นมากเลยไม่ใช่อะไรนะ หาเทนเดลไม่เจอนะฮะ เอาละอ่าหอกเรามีแล้ว เดี๋ยวขอส่องก่อนสิว่าหอกเราใกล้จะพังหรือยัง อืมโอ้ยเหลืออีกโอ้โหสี่สิบหกเองครับ ทำขวานดีกว่า อ่า ของฟูอ๋อของเต็มเออ เอาละเราเอาอะไรเก็บดี นี่ฮะ ตรงนี้ผมคิดว่ามันเป็นสถานที่ที่เฉยๆมาก pack up เอา กดผิดกดผิดเอาใหม่กลับมา นี่ครับ เรามาสร้างอยู่ตรงนี้ดีกว่านี่ผมจำได้นี่ครับนี่มันกล่องของเต็มไปหมดเลย ฉะนั้นเนี่ยเราจะตั้งแคมป์ที่นี่ ผมรู้สึกว่าตรงนี้มันปลอดภัยมากครับ อย่างเช่นเวลาพายุมาเนี่ยเราก็แค่หนีเออใช่เราก็แค่หนี แค่หนีมาอยู่ใกล้กองไฟตรงเครื่องบินฮะซึ่งไม่มีวันดับนะฮะไม่รู้ว่าแม่งเผาอะไรนักหนา เอาละมาสร้างกันดีกว่าเก็บของแป๊บ นี่อะไรโอ้โหไม้เยอะแยะมหาศาลเต็มไปหมดเลยเก็บไม่เอา อ่า ผมลืมแล้วอ๋อกล่องนี้ใส่เนื้อโอเค เก็บไว้ นี่โอเค แล้วก็แฟตฝากไว้ที่นี่ก็แล้วกัน มีอะไรอีกนี่กล่องอะไร ยารักษางั้นหรือฝากนี่ไว้แล้วกันอ่ะ Energy Bar ด้วย นี่ครับเราก็จะสร้าง หินก่อน อ่ะได้ได้นี่มาสักอย่างนั้นอ่ะ สิบสอง สิบสี่โอเคครับสิบหกก้อนนะฮะนั่นคือจำนวนที่แน่นเอียดแล้ว แล้วก็ปิดปุ๊บ ถึงเวลาแล้ว ที่ข้าจะต้องไปออกล่าเหยื่อ เอาละครับเดี๋ยวผมจะทำการโอ้โหพระอาทิตย์ใกล้ตกดินแล้วฮะคุณผู้ชมฮะ ท่าทางจะออกล่าตอนนี้ไม่ได้ฉะนั้น เราต้องจัดการตัดไม้ทำลายป่า เออยังดีเกมนี้กดค้างได้นะครับทำให้ผมไม่เมื่อยเลย เอาละแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งครับผมต้องกราบขออภัยอีกสักรอบหนึ่งแล้วกันผมรู้สึกผิดมากๆเลยผมเชื่อว่าหลายคนที่ดูมาถึง อี พี ที่สี่นะอาจจะกำลังรอไอ ซีรีส์นี้อยู่แต่ผมต้องขออภัยด้วยที่ออกช้ามากนะฮะ เดี๋ยวไว้ถ้าสมมุติว่าในอนาคตเนี่ยผมมีเพื่อนครบแล้วมีทีมงานเนี่ยผมจะรีบเร่งทำโปรเจกต์นี้ให้เร็วที่สุดนะเพื่อให้เกมมันจบนะฮะแต่ดูท่าทางแล้วผมน่าจะเล่นไม่จบนะฮะเพราะว่าอะไรรู้ไหม จริงๆช่วงนี้เนี่ยเกมออกใหม่มันเยอะมากเลยแล้วมันก็ดึงดูดใจผมมาก เออแต่ช่างมันฮะมันเป็นแค่ข้ออ้างของผมผมจะเล่นไปเรื่อยๆนี่แหละฮะ โอเคตอนนี้ถึงตอนกลางคืนแล้วนะฮะ ผมอยากรู้เหลือเกินว่าระบบ sleep มันจะทำอะไรได้ไหนกดสิ อ๋อ นี่คือระบบ sleep ครับคุณผู้ชมฮะเหมือนเราเข้าไปจำศีล เพื่อออกมา โอ้โหช่างเป็นอะไรที่ไม่คุ้มค่าเลย นะไม่ไม่ค่อย work ครับตอนแรกผมคิดว่าถ้าสมมุติเรา sleep ปุ๊บเนี่ย เราจะแค่หลับไปแล้วก็ตื่นขึ้นมาด้วยความสดชื่นตอนเช้าตรู่อะไรอย่างเงี้ยเออแบบ จะหลับแม่งทุกๆทุกๆไอ้นี่เลย ทุกๆตอนกลางคืนเลย ใช้ไม้แค่แบบยี่สิบกับหินอีกห้าเท่านั้นเองนะฮะอ่ะเดี๋ยวเรามาสร้างเจ้านี่กันดีกว่าฮะ furnace ฮะ สร้างตรงไหนได้บ้างเนี่ยแกนะฮะ อยู่นี่ก็แล้วกัน พอดีว่าเห็นมันสร้างได้ฮะก็สร้างไปเลย อ้าวชิปเป่งละ เอ้ยหินผมมองไม่เห็นกล่องครับ โอเคครับ บอกว่าถ้าเราเอาหินยัดเข้าไป เอาชิปเป่งละ นี่มันแร่ของข้าไม่ใช่หินครับมันคือแร่ฮะถ้าเอาเราแย่ยัดเข้าไปเนี่ยจะได้มาเป็นเหล็กซึ่งโอ้พายุมาเฮ้ยทำอะไรข้าไม่ได้หรอกข้าฉลาดมากช่วงนี้และจะมีคุณผู้ชมแนะนำมานะครับผมก็ เกาะติดเครื่องบินแม่งทั้งวันเลย ไม่ได้แดกกูหรอก หมุนหมุนหมุนเอาละตอนนี้พายุหายเป็นที่เรียบร้อยแล้วพระจันทร์ใกล้ตกดินหรือยังวะเฮ้ย ตกลงยากมากฮะเอาละตอนนี้แล้วผมก็ได้เจ้าก้อนเหล็กมาฮะ ซึ่งบอกตรงๆว่าเป็นอะไรที่ไม่คุ้มค่าเลย เออแถวนี้มันมีเหล็กให้ขุดไหมเนี่ยมองหา เฮ้ยเสียงอะไร นี่ใช่ก้อนหินไหม ไม่ใช่ แล้วมันก้อนอะไรวะ นะ สรุปว่า อี พี นี้เนี่ยเหมือนผมเข้ามานั่งพูดคุยกับคุณผู้ชมเลยนะเนี่ยไม่ได้ไปไหนเลยกูเนี่ย เอาละผมเจอหินละ ป๊อก แป๊ก ป๊อก แป๊ก เราจะขุดไปจนกว่า ชีวิตจะหาไม่จนกว่าแม่งจะหนาวตายกันไปข้างหนึ่งดีไหม ไม่ดีครับผมพูดไปงั้นแหละ เออเอาสักสองกองเอาไปเผา อืม เอาละครับคุณผู้ชมฮะถึงเวลาเช้าแล้ว ผมเอาของไปเก็บแล้วออกเดินทางกันดีกว่าเพื่อความไม่เสียเวลา ฉะนั้นไม่เผาแม่งแล้วปล่อยแม่งไป ตรงนี้ตรงนี้แล้วก็ ตรงนี้ครับ เฮ้ยมันเต็มเป็นไปไม่ได้ ช่างมันฮะ เอาหินไปอีกสัก กองหนึ่งดีกว่า หนึ่ง สอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง สิบสี่ สิบหก บอกเลยหมาป่าก็หมาป่าเหอะเจอก็ไปเดี้ยงแน่นอน นะครับแต่ผมควรจะเก็บหินมาเผื่อไว้ในช่องสักหน่อยแล้วก็เอาเหล็กเก็บไป ถึงเวลาละ เพื่อคุณผู้ชม เราจะออกไปที่สายไฟด้านบนฮะ แกโดนแน่เจ้าหมาป่า ดูสิว่าผมจะสามารถฆ่าหมาป่าตัวใหญ่ได้หรือไม่ แต่ข้างบนนั้นเนี่ยไม่ต้องห่วงนะฮะไม่ใช่มีแค่หมาป่าตัวใหญ่แน่นอนนะฮะ มันต้องมีเจ้าหมาป่าตัวเล็กให้ผมได้เอาติดอะไรวะเนี่ยอ่ะก้อนภูเขาเหรอ อ้อมทางนี้ก็ได้ เอาละฮะ ชุบชุบชับชุบชับ เอาละตอนนี้ผมมาถึงแล้วฮะตรงนี้มันคืออะไร อุ้ยเชิด ตกไปเจ็บมากเลยฮะ เอาขึ้นไม่ได้ด้วยคุณผู้ชมครับ ตอนนี้ผมติดอยู่ที่ซอกภูเขา ที่ไม่มีทางขึ้นแล้ว กูจะไปยังไงวะเนี่ย หมุนแป๊บ I need to warm up ไอ้บ้าบ้าไปแล้วครับคุณผู้ชมฮะ มันมันต้องไม่ใช่ข้าต้องไม่ตายที่นี่ เอาละจุดไฟ โอ้โหคุณผู้ชมฮะเรียกได้ว่าพายุมาได้เหมาะเจาะพอดีครับเหมือนมันต้องการจะฆ่าผม ซึ่งผมจะไม่ยอมตายอย่างแน่นอน แล้วประเด็นตกมาตรงนี้เนี่ย จะรอดยังไงเนี่ยฮะ ว่าวิธีการคือเราต้องลงไปข้างล่างครับในเมื่อมันขึ้นไม่ได้ฮะไหนลองสิ มีทางขึ้นให้ข้าไหม ไม่มีครับมันตันฮะเฮ้ยอย่าเพิ่งนำไม้หมดแล้วครับคุณผู้ชมฮะเรียกได้ว่าผมต้องลุ้นไปเสี่ยงกันข้างล่างฮะ ไปลง อ้า เออสวัสดี อ้าว นี่ฆ่าตายสองรอบติดเลยแล้วเนี่ย มี energy bar ตกอยู่ของใครไม่รู้เก็บไว้ก่อน แม่งเอ้ย เกิดอะไรขึ้นกับข้า ผมอยู่ที่ไหนเนี่ย โอ้ ไม่เป็นไรครับบ้านเรายังอยู่ โอ้โหโคตรเศร้าใจเลยครับคุณผู้ชมฮะผมเดินตกไปได้อย่างไรนี่ เอาละ เก็บเสบียงมาเสียดายของเป็นยิ่งนักนี่ โมโหแล้วนะ สุดวันนี้ได้สำรวจอะไรไปเนี่ย ได้สำรวจอะไรไหมเนี่ย มันเป็นอะไรที่ผมรู้สึกแย่มากเลยเอาติดอีกเอ้ย เซ็งครับวิ่งกลับฐานตัวเองก่อน แย่มากๆเลยฮะ แกจะไปไหนน่ะเจ้ากระต่ายข้าไม่ยุ่งกับเจ้าหรอกเออเราอยู่กันด้วยดี ใช่ไหมล่ะ เอาล่ะ ตอนนี้ผมก็กลับมาที่อ้าวชิปหายหายไปไหนหมดวะเนี่ยโอเคต้องสร้างใหม่ครับ เออ ผมรู้สึกเสียใจมากเลยกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เฮ้ยอย่างดีครับของทุกสิ่งทุกอย่างที่เหลือยังเหลืออยู่อะ รู้สึกเศร้าใจ ไม่ใช่อะไรนะฮะคุณผู้ชมฮะ หมวกกันน็อกอันใหม่ของผมหายไปแล้วฮะ ตอนนี้ก็ต้องมาใส่หมวกไหมพรมที่น่ารักแทน คิดดูสิชุดเกราะที่ผมอุตส่าห์ทำมา แย่มากแย่มาก เอาละครับเมื่อกี้อะไรเราอัพนะฮะ Stamina Recover เอาอะไรดีอันนี้เต็ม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  อัพนี่ก่อนกรึม Recover เร็วขึ้น ผมรู้สึกเสียใจมาก จนผมไม่อยากจะมีชีวิตอยู่ต่อไปอีกก็แล้ว เอาละเดี๋ยวเรามาสร้างของที่จำเป็นก่อนนะ โหโคตรเศร้าใจมากเลย อี แล้วก็เจ้าหอกน้อยกระดูกกับเชือกอยู่ไหน แกอยู่กล่องไหนวะเนี่ยนี่ข้ามีกล่องอยู่ไหนวะเนี่ยอ่าโอเคฮะเรามี ชึบ เอานี่ใส่นี่ก่อนอืม ท่าทางผมจะต้องหาแร่เพิ่ม พอมีกระดูกกับเชือกแล้วสร้างหอกฮะ เรียบร้อย เก็บ เฮ้ย เสียงอะไรเนี่ย แกหลอกข้าไม่ได้หรอกข้าไม่กลัวแกแล้ว ถึงแม้ว่าเมื่อกี้จะขนลุกไปนิดนึงก็ตามแต่ เฮ้ย หมดอะไรตายอย่างในชีวิตมากครับผมตอนนี้ เอาละเอาไม้เก็บก่อนเอาหินเก็บก่อน และ อาหารล่ะ ตรงไหนโอเคฮะเราได้อาหารแล้ว แล้วก็ก้อนหิน ครับหินอีกสักกองหนึ่ง ไม่ได้ครับเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเหมือนจะตายเหมือนจะตาย เผลอแป๊บเดียวนี่จะตายแล้วฮะ เอาละเดี๋ยว ผมจะต้อง ไปตามล่าสายไฟด้านบนให้ได้ฮะ ดูสิ ตรงนี้มันเป็นจุดที่ ทำผมร่วงไม่ตาย แย่มากจริง โอเคครับเริ่มเช้าแล้วเราทำนี่ต่อได้แล้วฮะ โอเค เก็บ ผมก็จะพกไม้ไปด้วยเดี๋ยวแบบเมื่อกี้มันเป็นบทเรียนที่ดีมาก โอเคครับถึงเวลาแล้วฮะ ไปที่เดิม แกต้องตายด้วยน้ำมือข้าข้าจะแก้แค้นวันนี้อย่างน้อยขอล่าหมาป่าสักหนึ่งตัววะ เดี๋ยวมันจะไม่มีอะไรอัปเดตให้คุณผู้ชมได้ดูกันนอกจากดูกูตายเนี่ย ไหน ผมจะไม่ไปทางซ้ายแล้วฮะ เราไปทางขวาเราเห็นหมูป่าหนึ่งตัวแต่ถ้ามันไม่อยู่กับเราเราจะไม่อยู่กับมันฮะแต่ผมเจอแล้วฮะ โจทย์เราเฮ้ย ไอ้สุนัขไอ้ไอ้หมาป่าโอ้โหมีหลายตัวมากมานี่นี่ไง เอาเหรอเอาเหรอเก๋าเหรอฮะได้ไฟกับพี่เหรอพอไหมล่ะนี่ไง นี่ไงยังไงล่ะคุณผู้ชมครับบอกเลยว่า ในที่นี่ไม่มีใครสู้ผมได้แน่นอนแต่กูใกล้ตายแล้ว เฮ้ย อ๋อถ้าหมาป่ากัดนี่เลือดลดเรื่อยๆครับคุณผู้ชมครับผมมีความรู้สึกว่าตอนนี้ผมจะต้อง เออเอออืมอะไรที่มันเพิ่มเลือดได้วะนี่ครับ มันคือ herb ใช่ เราสามารถเอา herb มาเพิ่มเลือดได้ซึ่งเป็นสิ่งที่ผมโยนทิ้งทุกวันเลยฮะเวลาเจอ ใกล้ตายแล้วฮะ สรุปไม่ได้ไปไหนเลยเนี่ยเดินไปเดินมาวนกลับบ้านตายแล้ว เอาล่ะเรากลับมาที่ บ้านอันแสนอบอุ่น ซึ่งผมขี้เกียจไปยืนใกล้ๆตรงนั้นฮะก่อไฟแม่งตรงเนี้ย แล้วเรามาดูกันดีกว่าว่านี่ครับยารักษาโรค Healing Slab โอเคฮะเราใช้ยังไงครับ เพิ่มแค่นี้ นี่กูต้องหาไว้กี่ใบวะเนี่ย เอาล่ะตอนนี้ผมก็ได้ภารกิจสำหรับคลิปนี้แล้วนะฮะผมได้ภารกิจสำหรับคลิปนี้แล้วก็คือ ตามล่าหาเจ้า herb น้อยเพื่อ ทำการทำ healing ฮะ ใช่ เจ้า herb แกอยู่ไหน กลายเป็นว่ามันหายไปหมดเลย สิ่งเขาเขามีมีคนพูดไว้ว่านะฮะสิ่งของที่อะไรที่เราต้องการเนี่ยนะมักจะหายไปเมื่อเราต้องการเออก็จะพูดวนไปวนมาทำไมพูดง่ายว่าอะไรที่เราต้องการมักจะไม่มีฮะ อะไรที่เรายิ่งไม่อยากได้มันมักจะโผล่มา อย่างเช่นเห็ดเนี่ยเต็มบ้านเต็มเมืองบุ นี่มันดงกวางหรือไงเนี่ยฮะนี่แกมาแอบมาเพาะพันธุ์กันตรงนี้กันหรือ ผมว่าช่างมัน ข้าจะให้อภัยพวกเจ้าไปก่อน ไม่สิ ต้องบอกว่าข้าจะปล่อยให้พวกเจ้าแพร่พันธุ์ตรงนี้ไปก่อน เพื่อในอนาคตข้าจะได้มาล่าพวกเจ้า เข้าใจไหม รีบๆออกลูกออกหลานกันล่ะ บ้าคุยกับกวางนั่นด้วยฮะ เฮ้ย มันไม่มีจริงๆนะครับเนี่ยคุณผู้ชมอ่ะเจอแล้วก้อนแรกฟับ ได้มาแล้วหนึ่ง เราจะต้องตามล่าหาเจ้า herb ให้ได้เยอะที่สุด
Three days later.
เอาละครับคุณผู้ชมฮะหลังจากที่ผมใช้เวลาเนิ่นนานในการหาเจ้า herb น้อยน่ารักกระปุงกระปิงเนี่ยนะฮะ ก็ทำให้ผมได้รู้แล้วว่าสวรรค์มักจะกลั่นแกล้งคนมีความสามารถอย่างผม <laughs> อะไร หาไม่ได้ครับคุณผู้ชมฮะ ซึ่งมัน มันหายไปไหนวะเนี่ยอ่ะตรงอันเอ้ยใช้อันนี้ทำก็ได้ฮะแต่เปลืองหนังครับหายากมากเลย เอาละครับหลังจากที่ผมได้เล่นเกมนี้มาเป็นเวลานานนะฮะทำให้ผมได้ สัมผัสได้นะฮะว่าด้วยความสามารถของผมนั้นนะฮะอาจจะไม่สามารถผ่านเกมนี้ได้ด้วยตัวคนเดียวนะฮะฉะนั้นเนี่ยผมจึงขอโอกาสนี้ในการอาจจะบอกว่าเกมนี้เนี่ยอาจจะออกช้าหน่อยนะฮะเพราะว่าผมไม่มีเวลาในการฟาร์มจริงๆนะฮะต้องขออภัยด้วยดีไม่ดีอาจจะหายไปเลยก็อย่าโกรธกันนะนะฮะก็ไว้ไปดูเกมเกมเกมอื่นแทนก็แล้วกันเนาะนะฮะเพราะว่าเกมนี้เดี๋ยวดูดูจากยอดวิวยอดไลค์แล้วก็คนสนใจน้อยกว่าเกมอื่นถ้าถ้าให้เทียบกันนะก็ ก็จริงไม่ได้อยากเลิกเล่นนะจริงๆแต่แค่ ข้ออ้างของคนไม่มีเวลาเข้าใจผมใช่ไหมโอเคนะฮะแล้วไว้เดี๋ยวผมจะหาคลิปเกมอื่นอะไรอย่างนี้มาชดเชยแทนแล้วกันนะโอเคนะเกี่ยวกับสัญญาโอเคฉะนั้นเนี่ยอย่าลืมกดแชร์กดไลค์และกด Subscribe ผมด้วยนะฮะไม่ใช่สิต้องบอกว่ากดไลค์กดแชร์แล้วกด Subscribe ผมด้วยเอ๊ะช่างมันมันเหมือนกันนี่หว่าเอาเป็นว่าเจอกันใหม่ เอาเป็นว่าไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะฮะต้องขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านเลยไปแล้วนะบายจ้า